สบายดีจ้าพี่น้องบ๊ายบายดีจ้าพี่น้างเมื้อนี้อันอีเม่เพิ่นแล้วกะ็ีพ่อเชลไม่เชลพ่อไปดินูนนสวนด,ดูสวนมะเก่งเนะจ้าพี่น้องแม่ม่แม่เลยอันเยอะสั้นๆเนะจ้าก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนะจ้าเป็นผู้สั้นนะจ้าพี่น้อง เตีมตัวไปเลยนจ้านั่นก็คือรถยพอเชล้อจ้อะนะขึ้นไปนอจชลสี่ผ่านลูกๆคนไปดินชวนเนาพี่น้องชวนจักมันชิมีผู้บ่คุณด้ทางทักนานี้ หอดได้เด้อพี่น้องเลยหอด้วยจ้า,า,จา,ากกแล้วพ่อจุดเที่ยวมุ่งหมายไว้คือสวนสวนมะเกลียงครับพี่หน่องไปไป,ไปหอดได้เด้อพี่น้องเอ้ยมีตาสรีขออนุญาตทำเจ้าของสวนเพื่อนนอกเขาไปเบิง้งสวนมะเกลียงที่ขเขาจะ ส่งเขาไปในแขมเนาเนาะเบอรแม่พี่น้องมันยังบ่ทันได้ซุกเป็นไรเลยพี่น้องเอ้ย

สองโลร้อยปดรปลาต้นหนึ่งจ็ดโลก็พอเนี่ยมันอ่อบังพกกันได้ร้อยโลปลาอีเม่ยโอ้มะนี่ดกดีเนาะมันนอะปลาต้นหนึ่งสี่มีเจ๊กเจ๊กเจ็กโลก็ประมาณหกสิบพิษอะไรหกหฮเกิลชีปลูกเลยพี่น้องเพราะว่าตอนนี้มันยังพวกทันสุกเลยอยังมันยังเขียวยังอันนี้อยู่ดกดีดีเนาะ ป้าไลีพี่น้องดกเนาะดุกเนาะเอม่อมอนี้มันเป็นพี่มอนเนี่ยตัวนี้แหละเกลดดีเกลดเอเกลดเอหวานนี่ล่ามโดนลายก้อนคือส o o หน่าจ้าของสวนเนาะเจ้าของสวนเลยพี่น้องเลยเป็นอ่าค่ะ ทรงทรงเขาแคมนี่จักปี๋เลยเนี่ยมันบ่ได้ทรงเกาแคมงทรงมันใส่ทรงทรงทั่วทั่วเบนเนาะแสดงว่าทรงเขาปเนาะทรงทั่วไปทรงทั่วไปพร้อมกินได้พร้อมทรงแล้วครับครับมาดบดีดีรูปพี่ดบโด่งเลยป้าแม่นางใหญ่สิพาพี่พาน้องเลาะเลาะเบิงแถวสวนเราหนิก่อนเนาะป้าอืมอันนี้จะคือมายืนเนาะคัน เฮ้ยน้อเฮ้ยสิคันนั้นมันซุกในแต้ละเรืออังคับที่นาะอันนี้มันสีเขียวมันปนกับหมากมันบ่อมันบ่ออยากเค็้นแจงไปไหนไปเห็นม่เรือตัวน้อยๆฟ้าไปเบิ่งต้นหนึ่งมีประมาณ1 0อยโลพี่น้องประมาณ1 0อยโลตัวต้นหนึ่ง โอ้มันอันนี้มันเตะเนาะมันมันจนมันตึงแห้งเนาะมังมังนาวเนาะนี่เนาะมันมันเป็นกิ่นแล้วพะย่งยังมันน้ำมันยังมีน้ำแต่มันคิ้วมันใหญ่มันไม่ได้ชุกมันได้ตึงข้างในเนาะมัไม่ได้ตึงเต็มที่เลยโอ้ข้างนั้นก็มะนาวข้างนั้นกับเทลินกันเออมะนาวมีมังเกงหวานแล้วก็วังเลมอนเลมอนแล้วมันเป็นกาแฟรสชาเลยโอ้เขาเรียกว่า มะนาวกระส้โท่ไปบ่เออมะงากระส้งทั่วไปโลเก่าผานมนงากระส้งทั่วไปโลหนึ่งเก่าผ่านกี่ปีมะนาวมีใน่านอารเป็นน้ำมันเบิ totally. ้งนี oh. ่คือเขาเบิ้งนี้เป็นน้ำแต่น้ำแต่มันกินแลวมันผิวเออมันยังโมแก่เนาะเห็นหมงฝันรวยใหญ่เที่วเลย สว่างมันซุกเลยค่ะพี่พาหนองมาเบิงใหม่เนาะเพราะว่าสวงนี้แหละมันยังไม่ได้ซุกมันยังเขียวอยู่ ป้าหม้อตักตะไบคำตัดหญ้านย่งโมเลยวโขนอยู่ในอยู่ในกัสิบเอเกตา์ย่งโมเลวตัดหญ้าป้าสิบเอทเทกตาทางในนี่นี่ช่วงโตมันเป็นแล้วนี่เจ้าเฮกตาสัพพะนีโตมันเป็นแล้วม่ได้ใเ้กันเออ này là nó là được hen đồ thời tao à cái nhám đẻo lao nắm đái พอนำมาได้แล no ้วเวลาฝนตกแล้วมันกินน้ำลายเนี่ยเตะเตะเนาะตึงตึงมาเดือนเนี่ยห้าวมาเดือนเนี่ยตึงมาเดือนเนี่ยห้าวเลยยากกินน้ำแห้งแล้วกินบ้าเดียวเียกินบ้าเดียวแล้วมันจะเลี้ยงวัวสีน่ารักเนาะสีน่้รักเลยห้าปีที่มันเกิดแล้วมันมันยังจะกิจารณาจะพรมชวนเพิ่นอธิบายเรื่องการฮดน้ำตั้งแต่ช่วงย้ำแหล่งพร้อมเลใหพี่น้องเลยถ้าใครเขามาเบิ่งในคลิปนี้ก็สิมีความรู้ในการปลูกปลูกมะเกีลยงมะนาวต่อเห้พี่น้องเลย อ่ดน้อป้าสิบบุหะโอ้ยนอเนางงฝ่าสวนเนี่ยนี่คู่มืออยู่ที่ขาก้อยขาล่พื้นดีแต่ว่าบทันนี้เออฝ่าวสาสวนนี่นออือ หน่วยตัวเตกนวยมันแตกแล้วเล่าสีผ้ากันนะโราเก็บถิ่นพี่น้องช่วงมันซุกเลยจักมาอีกเด้เฮ้ยเนาะจักบาทหนึ่งเนาะรวมประมาณยังอีประมาณสองเดือนเนาะมันดูดเยอะในมอเออในประมานสองเดือนซุกเนาะแต่มอนี้มันเป็นซุ้มเซิงซุ้มเซิงแหละ มันเป็นราคาดีเลยโลนิคแปดพันเพื่อนาได้ค่าเนี่ยคือเขากินยูแคมเล้วเขาให้ทฤษฎีการเนี่ยด้วยยูแคมยูแคมต่อเขาเขาจะให้ทฤซ่าการเป็นโอคชขึ้นหนึ่งหนึ่งนาดอเปิลนะบานเนี่ยบานทอ้ครงมันมีมันมีหลายมีหลายพันเในพี่น้องเลยเราก็แนะนำให้แต่ว่าแม่นางใหญ่กับชิโบจือถ้าใครอยากหมูจักสายพันยังเลยมีแต่เข่าเบิ้งในคลิปแม่นางใหญ่เด้อ ปลาเรือหน่อยแถวต้นนี่นเหรอเริ่มรีเริ่มเห็ดนี่วางปี2016นสินี่เนาะออกมาจากเข้มบ่สิบหา้าสองพันสิบหา้หาเราเห็ดนี่นพี่น้องเลยอ่า่วงนี่ก็มันกได,ด็หกเกปปีเลยเก็บเก็บพ้นนี่ได้จากปีแะละพ่ะอเนาะสามสามปีีดไ้ ห้าล้านปีนี้ได้สาหล้านป้าทูเรีว่าหวานเลยได้กินไหมนี่ยเออปีมอนนี่ได้แล้วหวามันชุกทุกนชุกไลมต้องยังม่ชุกครับกินได้เลยมันพิยาดีบ ยาเนี่ยมัได้ตอนนั้นนะมันเป็นอาหารเสริมเออเคลือบมากเียดิเคลือบอันเคลือบข่อยานนะมีอันนะอันนั้นดิมันมันเตะยามันอันนั้นมันมันเป็นถ้าว่าเฮาบวชเคลือบในเวลาเฮาใส่ถุงแล้วมันจะเป็นตุ๊กโมกเห็นเออเห็นอะไเห้องเสื้อเคลือบน้ำมันเคลือบน้ำมันแล้วมันจะเริ่มเลยเออท่าเฮาบวชใส่ถุงแล้วแม่ไม้กินเห็นว่าอยู่ปากซองแล้วเขาสีสารเคมีเละบได้ใส่ถุงเลยปลาเว็นกระบอกกินอันนี้อันนี้เราบได้ใส่สารเคมีเนาะกินแบบสบายเลย น้องมุกสบายดีพี่น้องนะน้องมุกฮะสบายดีเลยสบายดีเลยสบายดีรอบสองจ้าเชิญสวัสดีฮะของกี่เย่ยมันจด็ดแม่นางใหญ่อยากพาพี่พาน้องมาเบิ่งฮะส่วงมันชุกเด้อสีขออนุญาตเจ้าของสวนเพิ่นพาพี่พาน้องเขามาเลาะเบิ่งอีกเนาะส่วงนี้มันยังบ่ทันได้ชุกเด้อพี่น้องเอ้ยเฮาแนี่เบิ่งมันก็เดือนสินาทีสาว เรียว so uh, so so, so ่าคาคาดิโอมาหาทางมึงเกลี่ยฝุนเปองทีตาเนาะเออตัวเปนน้อยคนเจ้าต้งหาดอ้อันนั้นของเขาต้องห้ในเจ้านึ่งี่้นี่นี่เดือนชิปวันที่เจหาเดือนชิปล้สุกเป็นบ่อเนี่ยเรีวนทีเจ้าหาเดือนชิปแลม่ได้เก็ริ่มเก็บพี่น้องไยเก็บทรงขาทัไปเลยเพื่อต้องการติดต้นเลยมาเกก็แซ่บแซ่บ ไปพร้อมเก็บกินไปพร้อมพี่น้องไงกินบอหวานเลยส้มฮะหวานไหมมันยังบวาน่ะนั่มันเป็นหมวกบงแม่งเนาะลองโมกยาไหมหานบ่หวานทั้งส้มคนกันต้นนี้นะคุณมีงาปอด แก็ได้ป้าซํานี้ยังบ่ได้เครื่องนึงปีกายนี่พี่น้องเอ้ยเกิบ่ได้บอกเออมันตึงๆเลย่าเฮายังบ่ได้พร้อมถเออมันแต่ว่าามันตึกนี้ถูด้วยบ่ถถ้าบ่ใชแมงไม้กินของเฮาบ่ได้มีาีนี ม <า S 1> <พอ S 2> ันดึงมันหวานแล้วมันเจาะลดไม่ไหวนั่นโอ้เห,ห็นมาอยู่ป,ปักซองแล้วเขาชีดเส่ใบชีดใส,ส,ใสมากนีมันมาตอมันตายเด้มันบกพ้าแดีวเาปดปดเีนี<ช>เลยเนาะเออแบบเห็นมาชาวั่างถงมาสองล้านกว่าถงนลสองล้านก็ถงมาใส่มาเกงนี่แหลไอ้เรื่อสื้อใยบวชมาเกงลาเมือกันเลยหน่วยหนึ้นนนค้นแล้วหน่วยไนแตกหน่วยหนึงที่สามสิคนหน่วยไหนมันแตกนลคือผู้ผู้ผู้หน่วยนั้นก็เห็น เอน่ปิดถิ่มสิปิดปลาไหวมันกะโมมีความหมายยังเนาะนี่ไอ่เนี่ยโอ้ยงอนมันตึงเพราะเนาะจนแตกเลยนะโอ้ยแม่โค้งงอนครับตัวเนี้ยเออมาเกงอันนั้นได้เห็นในตลาดอ่ะโมขอดได้มาเก่งตัวนี้พี่น้องเลยกี่ได้มาเก่งเดิมามาเททายฮูหานี่ป้านี่น่ะ ถ้าอยหญ่ได้ควบคุมเกี่ยวกับการปลูกหมากเกียงเนาะพี่น้องเนาะก็สามารถติดต่อมาทางอันพ่อเน่าพี่นได้เด้อเพราะว่าเพี่นอดีเลิมเพ็ดมานี่ก็ได้หลายปีเลยแต่ก่อนก็เป็นกรรมกรนี่แหละพี่น้องเป็นกรรมกรอยู่บ่อข้ามเซโปนี่เนาะแต่ว่าหันจากกรรมกรเป็นบ่อแฮบ่อไส่แล้วก็สิมามาทางการเกษตรนี่หลายแม่ไทยพ่อใหญ่โอ้จะหน่อยมามายื่นยื่นบางแม่ไทยให้ นิงก็ทายหูนพี่น้องนี่ยี่เม่์้ทยนี่ยิ่งเชยยิ่งเชยยิ่งเชยเชยเชยเดามอ n ป้าพี่น้องเลยไล่เท่ไร